ลองดู
ไลฟ์ไหนเนี่ย
ไลฟ์ใน IG
IG
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตเมื่อพบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันแล่นไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีอีกพระเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รวมอีกเรื่องที่ยังสำคัญ ลูกเราที่สักวันจะเกิดมา ด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน คอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน และไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ Na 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 ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันแล่นไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
No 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 no
นะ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  อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ เสียงไม่ดีเหรอได้
ใช่ครับ <laughs>
ได้อยู่ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน
เออ แอมไป accept หน่อยพี่ขอเข้าร่วมด้วย
เข้าร่วมเหรอ
ใช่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 ไหม
แต่ว่าเสียงมันจะไม่ดีเลยใช่ปะ
delay เวลา delay ภาพ
ฮัลโหลค่ะ one two three four five I love you นะ
นี่
มันจะดีเลยเนาะ
คือพี่เข้าดูมันก็ delay อยู่แล้วมันต้อง delay set delay หน่อยนึงแหละ อ๋อแต่ว่าเสียงไงพี่ต้อง mute เสียงนี้ไว้
พี่ แล้วพี่ก็ต้อง ปิดเสียงหมดเลยปะ
เฮ้ยปิดเสียงนี้เออ
ได้ไหม สวัสดีทุกคนในไลฟ์นะคะ มีใครดูอยู่บ้างไม่รู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ห้าคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ไม่ได้พี่ป่าต้องปิด มันอยู่ดีปะวะ เหมือนเสียงมันเข้าอะ
เปิดไมค์อันเดียวไหมพี่ปิดไมค์พี่ไหม
ได้ พี่ปิดไมค์พี่ดิ โอเค ได้แหละ อยู่ด้วยกันนะคะ มีกล้องสองมุม มุมนั้น